สนับสนุนข่าวโดย
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่คู่กับชาวเพชรบูรณ์มายาวนานกว่า 60 ปี ได้ขยายกิจการไปตามอำเภอและตำบลต่างๆ กว่า 15 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเจ้าของรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับประเทศ 10 ปีซ้อนรัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง บ้านตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนเจอสถานการณ์แล้งหนักเร่งขุดบ่อบาดาลหวังหว่านข้าวรอบ 3ผู้สื่อข่าวรายงานที่กลางนาบ้านโพเตี้ยหมู่ที่ 3ตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มีชาวนากว่า 30 คนโดยการนำของนายประดิษฐ์มนขลังกำนันตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนร่วมกันขุดเจาะบ่อบาดาลโดยร่วมกันจ้างรถขุดเจาะบ่อหวังเพื่อสูบน้ำเข้านาในราคาขุดบ่อละ 4,000 บาทโดยขุดกันมาตั้งแต่เช้ากว่า 20 บ่อไม่พบน้ำใต้ดินสุดท้ายมีน้ำไหลรินเล็กน้อยแค่ล้างหน้าเสียเงินไปหลายหมื่นบาททั้งหมดผิดหวังเดินคอตกพากันกลับบ้านไปนอนรอฝนตกซึ่งตอนนี้ต้นข้าวโพดมันสำปะหลังตายหมดเกลี้ยงแล้วนางแพรวมนขังอายุ 55 ปีอยู่บ้านเลขที่ 60 บ้านโพเตี้ยหมู่ที่ 3 ตำบลศาลาลายบอกว่าตนเองทำนากว่า 60 ไร่ข้าวตายหมดแล้วและได้หว่านข้าวรอบ 2 หวังว่าฝนคงตกแต่สุดท้ายฝนไม่ตกมานานกว่า 2 เดือนส่วนนางวาสนาศรีปิ่นชาวบ้านโพเตี้ยงหมู่ 3 ตำบลศาลาลายเผยว่าครอบครัวทำนากว่า100 ไร่ข้าวตายหมดต้องไถทิ้งทั้งหมดวอนรัฐบาลช่วยหาเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อหว่านรอบ 2เพราะไม่มีเงินซื้อพันธุ์ข้าวนายประดิษฐ์มนขลังกำนันตำบลศาลาลายอำเภอชนแดนกล่าวว่าเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยแล้งมีข้าวกว่า 2,300 ไร่ข้าวโพด 600 ไร่อ้อย 90 ไร่มันสำปะหลังอีก 600 ไร่ตายแห้งหมดเบื้องต้นได้รายงานให้นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยในอำเภอชนแดนทราบแล้วเพื่อขอรับการช่วยเหลือจากจังหวัดต่อไป
มา20 ปีแล้ว20 กว่าปีมาแล้วครับไม่เห็นแล้งขนาดนี้สัก ปีเลยครับ
แล้วตอนนี้ขุดกี่บ่อแล้วครับขุดบ่อ
ขุดไป10 กว่าบ่อ แล้วได้บ่อเดียวก็ไม่แรงนะครับ น้ำพอได้ ล้างหน้าล้างตาได้ ข้าวก็ตายหมดแล้ว กำลัง จะตายยืนต้นเลยครับ อยากให้หน่วยงานทางภาครัฐนะครับมาช่วย เพราะเป็นบ่อน้ำตื้น ผมอยากได้บ่อน้ำลึก ที่จะมาช่วยชาวไร่ชาวนา ตำบลศาลาลายหมู่ 3หรือว่าทุกหมู่แล้วครับที่ตำบลศาลาลายหรืออำเภอชนแดนนะ จะแล้งทั่วถึงกันหมดนะครับ